เฟนๆใจคอไม่ดี พระเอกช่อง 7 ตอบความสัมพันธ์กระอึกกระอัก เรียกได้ว่ายังคงเป็นคู่รักที่หลายคนนั้นจับตามองค่ะสำหรับแชปวรากร และไอซ์อธิชานันท์ที่เปิดตัวคบหากันตั้งแต่ปลายปี 2566 ล่าสุดนะคะ ฝ่ายชายก็ได้ออกมาอัปเดตสถานะหัวใจ ระหว่างร่วมงานแจกปฏิทินช่อง 7 HD ปี 2569 แชปเผยว่าช่วงนี้ทั้งคู่ต่างมีงานและสิ่งที่ต้องโฟกัสทำให้มีเวลาเจอกันน้อยลง ส่งผลให้รูปคู่ในโซเชียลลดลงตามไปด้วย แต่ยืนยันว่าทั้งสองคนยังคุยกันตลอด และจะพยายามเข้าใจกันให้มากที่สุด โดยไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกันรุนแรง ใช้วิธีพูดคุยปรับความเข้าใจกันมากกว่า ส่วนภาพที่หลายคนเข้าใจว่าเป็นพรีเวดดิ้งเมื่อช่วงต้นปีนะคะ แชปย้ำชัดว่าเป็นเพียงงานถ่ายแบบเกี่ยวกับชุดเจ้าสาวเท่านั้นค่ะ ยังไม่มี plan แต่งงานในตอนนี้ พร้อมยืนยันว่า ถึงจะเจอกันน้อยลง แต่ความสัมพันธ์ยังดี และยังเป็นแฟนกันเหมือนเดิมค่ะ